ขอขอบคุณท่านประธานในพิธีนะคะ ท่านชัชวาล เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในค่ำคืนวันนี้ค่ะ ขอคุณผู้ชมทุกท่านขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีนี้อีกสักครั้ง